ครับก็สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับมื้อนี้น้อยโคกกลางกับบ่ได้เฮ็ดงานนะครับหยุด คือว่าฝนตกนะครับทางไอ้ฟากม่วงผมก็บ่ได้เฮ็ดงานนะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่ๆน้องๆนะครับ มารับชม ไอ้ ฟาร์มปลานะครับก็บ่ได้เกี่ยวกับการเกษตรนะครับมื้อนี้ก็มาเกี่ยวกับไอ้การประมงนะครับฟาร์มปลานะครับ ก็สิพาพี่ๆน้องๆนะครับ มารับชมวิธีการลากปลานะครับคือว่าเอาปลาส่งโรงงานนะครับที่บ่อปลานะครับ ฟาร์มปลาของบ่าวดงนะครับที่ทั้งหลังผมนี่ก็จะเป็น เพิ่นเลี้ยงปลาทับทิมน้อยอยู่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆไปชมเพิ่นจะลากปลาโมซ่านะครับตอนนี้คือว่าปลาโมซ่านะครับเข้าโรงงานนะครับ ครับกลับไปรับชมกันได้เลยนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาทับทิมนะครับกับตัวบ่ใหญ่นะครับประมาณสองนิ้วนะครับปลาตัวบ่ใหญ่ครับผม พอดีหัวอาหารเพิ่นออโต้เพิ่นทำงานนะครับปลาก็เลยมากินหัวอาหารนะครับนี่ครับ ก็หลายนะครับบ่อนี่ก็บ่ใหญ่นะครับแต่เพิ่นก็เลี้ยงหลายนะครับนี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับปลาทับทิมนะครับบ่อนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ไปรับชมที่ว่าเพิ่น เอาปลาส่งโรงงานนะครับปลาโมซ่านะครับปลาโมซ่านะครับปลาตัวใหญ่นะครับ ครับกลับไปชมกันได้เลยนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับปลาในบ่อพลาสติกนะครับกับตัวใหญ่ครับตัวเป็นโลนะครับนี่ครับ อาจจะย้อนแสงจักหน่อยอาจจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวก็รอชมตอนที่ว่าเพิ่นเอา เพิ่นเอาขึ้นจากบ่อเลยนะครับตอนนี้เพิ่นก็กำลังจะตั้งเครื่องอยู่นะครับ นี่ครับก็ คือว่าอังกาลานี่ก็ทาคือว่าเตรียมถ้าใส่ปลานะครับนี่ครับ อังกาลาลากปลานะครับเพิ่นก็ใส่น้ำใส่หยังมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็สิเป็นบัวเล็กนะครับบัวเล็ก คือว่าตัวเครื่องดูดปลานะครับนี่นี่ครับ ก็คือว่าดูดปลานะครับ ข้างล่างนั้นเพิ่นก็กำลังตั้งเครื่องอยู่นะครับ กำลังตั้งเครื่องกำลังเตรียมคือว่าจะลากปลานะครับ เตรียมวางอวนลากปลานะครับตั้งเครื่องอยู่นะครับ จะพามาชมเลยนะครับ อันนี้ก็คือบาลาใบเพิ่นนะครับกำลังตั้งเครื่องอยู่นะครับบาลาใบที่ว่า เฮ็ดงานในบ่อปลาครับเพิ่นก็กำลังตั้งเครื่องนะครับ ชโลมบาลาใบ
สบายดี
ครับสบายดีเพิ่นก็ทักทายสบายดีครับ บาลาใบเพิ่นก็ใจดีนะครับนี่ขอทายเพิ่นก็ว่าทายได้เลยว่าบ่เป็นหยังนะครับ นี่ครับเพิ่นกำลังตั้งเครื่องนะครับบัวเล็กนะครับ ทางนี้บ่าวอีสานนะครับเพิ่นถอดออกจากตัวนี้นะครับสิต่อเครื่องมาตั้งนะครับบ่าวอีสาน นะครับ เพิ่นก็สิถอยมาต่อ มาต่อถังเพื่อว่าจะไปใส่ปลานะครับนี่ครับ บ่าวอีสานครับ บ่าวอีสาน Channel นะครับ ถังเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับ ก็คือว่ามาเกาะเอาถังนะครับ ครับ สำหรับลากถังนะครับจะยกขึ้นนะครับแล้วก็ล็อก นะครับ เพิ่นสิลากถังไว้สำหรับที่ว่าใส่ปลานะครับเวลาลากเข้ามาแล้วมันก็ ใส่บเล็กนะครับดูดเข้ามาเลยนะครับ นะครับ คือถังปลาเพิ่นนะครับ นะครับ คือว่าเพิ่นก็จะถอยมาตรงนี้นะครับไว้ถ้าเวลาดูดปลาขึ้นมานะครับ นี่ครับ ก็คือว่าถอยรถมาเตรียมไว้นะครับ ครับ มันก็จะถอยมาตรงนี้นะครับ สำหรับบ่อนี่ก็จะบ่เลิกปานใดนะครับนี่ครับ เป็นบ่อพลาสติกนะครับก็บ่เลิกปานใดนะครับ นี่ครับ ทางหัวหน้าเพิ่นก็กำลังตั้งเครื่องนะครับกำลังลงอวนนะครับนี่ครับ ก็ลงอวนลากนะครับ นี่ครับน้ำก็บ่เลิกนะครับบ่อนี่นะครับ นี่ครับ ก็รอชมกันเลยนะครับวิธีการลากอวนนะครับ เอาพี่ๆน้องๆมารับชมนะครับรอชมกันได้เลยนะครับชโลมครับครับชโลมก็คือว่าครับว่าสวัสดีครับนะครับประมาณนี้นะครับนี่ครับเพิ่นก็จะเตรียมนะครับ อันนี้ก็เป็นนักศึกษานะครับ You come from วันดาครับนักศึกษาวันดานะครับก็ได้มาเฮ็ดนำกันนะครับอันนี้ก็เป็นคนอิสราเอลนะครับ อิสราเอลนะครับก็มาเฮ็ดนำกันนะครับกับบ่อบ่ใหญ่นะครับบ่อนี่นะครับก็สิ ซอยกันประมาณนี้นะครับก็คือว่ากำลังเตรียมนะครับนี่ครับ เพิ่นกำลังเตรียมที่ว่าจะลากปลาเข้าโรงงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนักศึกษา วันวันได้นะครับนี่ครับคนหนึ่งนะครับ นี่ครับครับหัวหน้าบรใบเพิ่นนะครับกำลังเตรียมอันนี้ก็คืออวนเพิ่นนะครับนี่ อวนที่เพิ่นลากปลานะครับเพิ่นกำลังเตรียมที่ว่าจะลงอวนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับเพิ่นก็จะลาก เป็นอวนนะครับ ใส่อวนลากเอานะครับ อุปกรณ์มันก็สิมีประมาณนี้แล้วนะครับผมก็บ่ฮู้นะครับว่าเพิ่นเอิ้นว่าในอุปกรณ์นะครับ นะครับ จะมีตัวค้ำอันนี้เพิ่นนะครับค้ำอวนค้ำหยังนะครับ แม่งกะลาเพิ่นก็จะถอยลงมาในบ่อเลยครับตัวนี้ก็จะเป็นอวนนะครับ ตอนนี้เพิ่นยังทันได้ลงอวนนะครับกำลังเตรียมกำลังจัดสถานที่อยู่นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพิ่นก็เริ่มปล่อยอวนนะครับก็คือว่า สำหรับที่ว่าเตรียมเตรียมบ่อเตรียมหยังแล้วก็เริ่มปล่อยอวนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนอิสราเอลนะครับคนบ้านเพิ่นนะครับ ชโลมบาลาบายชโลมชโลมครับคนกันติประมาณนี้นะครับสวัสดีครับประมาณนี้นะครับถ้าเป็นภาษาบ้านเฮานะครับคำว่าชโลมนะครับนี่ครับอวนที่เพิ่นเตรียมไว้เพิ่นก็เริ่มปล่อยไปแล้วนะครับนี่ครับเพิ่นก็จะลากเอาบ่เบิดนะครับนี่ครับเพิ่นจะลากแค่เครื่องบ่อนะครับบ่น่าจะเอาหลายนะครับผมก็ยังทันได้ถามเพิ่นเบิ่งนะครับทางเพิ่นก็จะดึงไปนะครับนี่ครับปล่อยอวนไปแค่เครื่องบ่อนะครับนี่ครับเดี๋ยวก็รอชมตอนที่ว่าเพิ่นลากขึ้นเลยนะครับนี่เริ่มปล่อยอวนแล้วนะครับก็คือว่าเพิ่นบ่ลากเบิดบ่อนะครับเพิ่นอาจจะบ่เอาหลายหลายตันนะครับทางพุ่นก็จะเป็นบ่าวอีสานนะครับกับวันด้านะครับไปยืนดักซอยกันอยู่พุ่นนะครับนี่ครับเพิ่นก็ได้ลากไปแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมทางพุ่นนะครับเบิ่งใกล้ๆนะครับตอนที่เพิ่นเอาปลาขึ้นนะครับเพื่อเพิ่นเตรียมเพิ่นเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับทางนี้ก็จะปล่อยไปเรื่อยนะครับปล่อยอวนนะครับนี่ครับเพิ่นก็ลากแค่เครื่องเดียวนะครับนี่ครับนี่แล้วก็คือว่าเพิ่นก็ซอยกันนะครับนี่ครับก็สิลากเอาแค่เครื่องเดียวนะครับบ่บ่ใหญ่นะครับเดี๋ยวไปชมตอนนี้ประมาณนี้เลยนะครับวิธีการที่ว่าเพิ่นลากปลานะครับนี่ครับก็สิซอยกันนะครับคือว่าลากบ่กว้างนะครับเอาแคบๆนะครับแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาหลายปานใดนะครับนี่ครับทางนี้อาจจะย้อนแสงจักหน่อยนะครับก็อากาศก็ครึ้มๆนะครับคือว่าฝนตกเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดนะครับมื้อนี้ผมก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานนะครับมื้อนี้นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับเพิ่นก็ซอยกันนะครับขึ้นอวนนี่ครับนี่ครับทางหนึงก็บ่าวบอยครับบ่าวบอยลากมาอีกแล้วถังหนึงนะครับบ่าวบอยนี่ก็จะเป็นบ่าวอีสานนะครับนะครับอาจจะย้อนอาจจะย้อนเสียงจักหน่อยนะครับนี่นี่ครับอันนี้หัวหน้าเพิ่นลงไปในน้ำเลยนะครับหัวหน้าเพิ่นคือว่าลงไปไปคุ้มในน้ำเลยนะครับมันก็จะลากขึ้นมานี่นะครับนี่ครับจะซอยกันดึงนะครับคล้ายๆกับว่าไปกิ๊กตีนไว้นะครับทางอยู่ในน้ำครับโดดแล้วครับปลาเริ่มโดดแล้วครับโดดดอกนะครับก็คือว่าลากแคบเข้ามาแล้วนะครับอ๋อผมก็เข้าใจว่าเพิ่นสิลากเข้าไปใส่ตัวดูดรถนะครับเพิ่นยังบ่ลากเข้าไปใส่ตัวดูดนะครับเพิ่นก็จะลากขึ้นมานี่ก่อนครับนี่ครับโอ้หลายหลายครับหลายครับปลาเริ่มแล้วครับคือน้ำตัวนี้ก็จะเป็นระบบน้ำหมุนเวียนนะครับเพิ่นก็จะปล่อยตลอดนะครับปล่อยหมุนเวียนตลอดนี่ครับโอ้โดดแล้วครับโดดแล้วอ๋อเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ล็อกไว้ค่อยเอาไปดูดเขานะครับนี่ครับทางก็ได้ลงน้ำไปแล้วครับคือว่านี่ครับเดี๋ยวก็ชมกันยาวๆเลยนะครับคลิปนี้อาจจะยาวจักหน่อยนะครับวิธีการลากปลานะครับ นี่ครับ อาจจะยาวจักหน่อยครับคลิปนี้ก็ชมกันนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาจะได้ไปปรับใช้บ้านเฮาหรือว่าได้เบิ่งกันแบบเต็มๆเลยนะครับนี่ครับ บนเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นถุงนะครับเป็นเป็นถุงนะครับ ก็คือว่าลงน้ำใส่กันก็รัดรัดทางพุ่นนะครับรัดทั้งปากมันนะครับไว้บัดนี้ค่อยสิไปเอาเข้าเครื่องประมาณนี้นะครับ นี่ครับอ๋อเพิ่นตึงเชือกไว้ ก็คือว่าจะมัดไว้เบิดนะครับบัดนี้ค่อยไล่เอานะครับนี่ครับ เฮ็ดเชือกให้เป็นคานไว้นะครับนี่ นี่ครับ แล้วเพิ่นก็ค่อยจะมัดไว้มัดไว้เป็นช่วงบ่ให้ปลาออกนะครับนี่ครับ ทางนี้ก็จะเป็นคือว่าเอาซ้ำนี้นะครับนี่ เอาบ่หลายนะครับลากสั้นๆนะครับนี่เพิ่นก็จะมัดไว้เลยนะครับนี่ทางนั้นนะครับ อาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะครับ ผมอยู่ที่ว่าตรงที่มันปล่อยน้ำนะครับ นี่ครับบรรยากาศเลยนะครับ แต่คือลอกเดียวมันก็จะไปมัดเข้าตัวดูดปลานะครับที่หัวหน้ามันตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้ว ก็ชมกันยาวๆไปเลยนะครับวิธีการเอาปลาขึ้นบ่อนะครับ ลากปลานะครับ บ่าวบอยเพิ่นก็ได้เอารถลากปลานะครับลากถังมาแล้วเพิ่นก็ได้ลงมาซอยกันนะครับตอนนี้ นี่ครับ บ่าวบอยบ่าวอีสานแล้วก็คนบ้านเพิ่นนะครับ ครับกับประมาณนี้นะครับนี่ครับบ่าวบอยครับบ่าวบอย
ครับสวัสดีครับ
ครับบ่าวบอยเพิ่นก็ได้ลงไปอยู่ในน้ำนะครับตอนนี้เพิ่นก็กำลังไล่ปลาเข้ามานะครับ นี่ครับ เอาบ่หลายนะครับผมถามมันแล้วเอาบ่หลายเอาประมาณตันหนึ่งนะครับเพิ่นว่านะครับนี่ ครับเพิ่นก็ไล่ปลาเข้ามาที่ว่า ต้อมเข้ามาแล้วเพิ่นก็จะดูดนะครับดูดขึ้นไปลงรถเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะพาพี่พาน้องไปชมอีกทีนึงนะครับหลายครับหลายปลานะครับครับ คือว่าเพิ่นลากเอาแค่หน่อยเดียวนะครับลากบ่หลายนะครับเดี๋ยวนี้ก็เอาตามออเดอร์นะครับ ตามออเดอร์ที่โรงงานเพิ่นสั่งนะครับ โรงงานมันสั่งเท่าใดเพิ่นก็เอาเท่านั้นนะครับก็คือบ่เอาไปหลายนะครับเพิ่น ก็กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับนี่ครับสำหรับเครื่องลากเพิ่นก็ได้เปิดไว้แล้วนะครับ เครื่องที่ว่าดูดขึ้นนะครับนี่ครับ เพิ่นก็จะดูดปลาลงในถังเลยนะครับ นี่ครับ ก็คือว่าเปิดเครื่องไว้เตรียมเครื่องไว้ตั้งเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ผมก็อยากไปถ่ายพุ่นนะครับนี่ครับ ปลานะครับโอ้รั่วเลยนะครับผมอยากไปถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่ครับ หลายครับหลายพุ่นครับเพิ่นไล่เข้ามาแล้วครับประมาณตันหนึ่งนั่นแหละครับเพิ่น เพิ่นยังทันได้แบบว่าบ่หลายปานใดนะครับอันนี้ อันนี้ปลาหยังบ่บ่อย ปลาอิหยังเนี่ย ปลาโมซ่าครับนี่เป็นปลาโมซ่านะครับ แต่บ้านเฮาบ่ฮู้ว่าเอิ้นว่าปลาหยังนะครับถ้า ผมก็ยังทันได้เห็นโตนะครับว่ามันเป็นโตแบบใดนะครับ มันก็คล้ายๆปลากระพงนะครับแต่บ่แม่นปลากระพงนะครับปลาโมซ่านะครับ นี่ครับเพิ่นกำลังกำลังตั้งเครื่องนะครับเดี๋ยวก็รอชมกันนะครับนี่ครับ คือว่าเพิ่นไล่มาเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการที่ว่าลากปลาของเพิ่นนะครับ นะครับเพิ่นก็จะดูดขึ้นไปนะครับนี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มที่ว่าคือดูดมาแน่แล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับก็สิดูดออกกับพี่เลยนะครับปลา นี่ครับ ครับ คือว่าเพิ่นจะดูดนะครับก็จะมีแผนกที่ว่ามีก็จะมีแผนกนะครับ เพิ่นก็จะเอาปลาไปเช็คนะครับนี่ครับ โอ้แย่อยู่ครับแย่อยู่หลุดออกครับพี่ก็มีครับ นี่ครับหล่นลงตารางนะครับ โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ครับ คือว่ามันไปตรงออกเมื่อกี้นะครับมันกระเด็นมานะครับ นี่ครับตัวประมาณนี้เลยครับตัวประมาณโลนึงเลยนะครับ นี่ครับ ปลาโมซ่าครับคล้ายๆปลากระพงนะครับ นี่ครับ ก็คือว่าหลุดออกจากถังนะครับมันก็จะส่งไปโรงงานนะครับหลุดออกมาสองตัวนะครับ นี่ครับ น้ำก็จะพุ่งจักหน่อยนะครับ นี่ครับ โอ้หลุดออกอีกแล้วครับ นี่ครับ มันก็จะเอามาตั้งเบิ่งว่า จักโตจักโตกิโลนึงสินะครับมันก็สิคำนวณนะครับเป็นเครื่องนับนะครับว่ามันสิเอาจักตันจักตันนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็บ่ได้ขึ้นไปเบิ่งนะครับอาจจะไปหวงกันนะครับ ออกมาแบบนี้เลยครับ ก็คือว่าฟงออกมาแบบนี้เลยครับปลานะครับดูดออกมาแบบนี้เลยนะครับออกจากบ่อเลยนะครับ คือว่าใส่ถังเลยนะครับนี่ครับ สำหรับเครื่องดูดเพิ่นนะครับน้ำก็จะฟงนิดหน่อยนะครับ ครับ ก็มีหลุดออกแน่นะครับสำหรับตัวใดที่บ่ลงท่อนะครับ ครับหลายครับหลาย ก็คือว่าบ่ได้เอายากคือบ้านเฮานะครับเพิ่นก็ดูดเอาเลยครับ นี่ครับหลุดอีกแล้วครับ นี่ครับเพิ่นก็จะไปตรงเอ่อเพิ่นเอาไปตรงเอาคือว่าเพิ่นจะเอาไปนับไปชั่งนะครับ จะได้ขายกิโลถึงนะครับว่าจักโลจักโลนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้ครับอย่าหลุดหลุดเต็มพื้นแล้วครับ นี่ครับ แผนกเก็บปลาครับ นี่ครับ <laughs> ก็คือว่ามันหลุดนะครับ คือว่าเพิ่นไปไปส่งมันก็ถือไป ไปแซงเพิ่นนะครับแล้วนี่ก็เดี๋ยวเข้าถังคือเก่านะครับ แต่คลิปนี้ก็ชมแบบยาวๆกันไปเลยนะครับจนกว่าเพิ่นสิเอาพอแล้วก็ เข้าส่งโรงงานเลยนะครับ ครับเพิ่นก็สิเก็บขึ้นถังคือเก่านะครับ สำหรับถังปลาเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้นะครับพ่วงกับรถไถนะครับนี่ครับ ถังใส่ปลาเพิ่นนะครับ ก็พ่วงใส่รถไถนะครับ นี่ครับในถังเพิ่นก็จะมีน้ำนะครับเอาน้ำใส่ไว้นะครับคือว่าปล่อยปลามานี่ก็ คือว่าปลาบ่ตายนะครับบ่ลงมาก็มีน้ำใส่นะครับก่อนไปส่งโรงงานเขาจะปล่อยเทื่อนึงนะครับคือสดๆเลยนะครับส่งเข้าโรงงานแบบสดๆเลยครับ นี่ครับอ่าคือว่าใกล้ใกล้จะเบิดแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับเพิ่นเอากับบ่โดนนะครับแป๊บเดียว เพิ่นน่าจะพอแล้วนะครับ นี่ครับ เพราะว่าตามตามหัวหน้าเพิ่นเพิ่นเอาบ่หลายนะครับมื้อนี้ นี่ครับสำหรับบ่อนี้เอาบ่หลายนะครับ ก็คือว่าเอารถเดียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับพอแล้วครับพอแล้วครับเอาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะเอามาตรวจมาเช็คอีกเทื่อนึงนะครับ ว่าเอาหลายปานใดนะครับ กามากิโล บาลาบาย เช็ดหมด อ๋อหกร้อย อ๋อเป็นตาลีตาเอาเข้าโรงงานแค่หกร้อยกิโลนะครับ พินิจบาลาบาย อ๋อแล้วแล้วครับเพิ่นว่าพอแล้วแค่หกร้อยกิโลนะครับมื้อนี้ครับ เช็ดหมดกิโลนะครับก็ ก็คือว่าหกร้อยกิโลนะ เช็ดหมดก็คือหกร้อยนะครับ กิโลเพิ่นก็ว่าคือกันกับบ้านเฮาอยู่นะครับเช็ดหมดกิโลนี่ครับเพิ่นก็จะลงไปเช็คเบิ่งอีกนะครับ มันอาจจะเกินหรือว่าจังไดผมก็บ่ฮู้นะครับนี่ครับ เพิ่นเดี๋ยวมาเช็คอีกเทื่อนึงนะครับคือว่าต้องการแค่หกร้อยกิโลนะครับ นี่ครับ ทางพุ่นก็สิเก็บแล้วนะครับคือพอแล้วนะครับถังนึงเพิ่นก็สิเอาเข้าโรงงานนะครับบัดนี้ ครับ เดี๋ยวมันขึ้นไปเบิ่งน้ำพี่น้ำน้องพาไปเบิ่งนะครับเพิ่นเอามาสั่งนะครับ ก็มาสั่งมาเปรียบเทียบเบิ่งนะครับว่า มันก็มีมีใบสั่งนะครับผู้ว่าจะทันเพิ่นบ่ นะครับ เพิ่นก็จะมาสั่งสั่งแล้วก็จะนับเบิ่งนะครับ เช็คถ้าเช็คกิโล นี่ครับ โอ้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 กระโดนกระโดน <laughs> นี่ครับ เพิ่นก็สิเช็คนะครับผมมาเช็คมาสั่งแล้วก็เช็คว่าจักโตต่อโลประมาณนี้นะครับ ก็สิได้คำนวณถูกนะครับก็คือว่าเอาเอาใส่สูตรคำนวณนะครับบ่ได้สั่งทุกตัวนะครับ ประมาณเอานะครับ นะครับก็ได้พอแล้วนะครับก็ หกร้อยกิโลนะครับเพิ่นว่าหกร้อยกิโลก็พอแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเครื่องเพิ่นนะครับอุปกรณ์เพิ่นนะครับ นะครับก็คือพอแล้วเพิ่นก็ เก็บอุปกรณ์แล้วครับทางนั้นก็ได้ นี่ครับ ทั้งบ่าวบ่อยนะครับ พอบ่บ่าวบ่อย พอแล้วเห็นบ่ พอแล้วครับถามหัวหน้าเพิ่นก็ว่าพอแล้วครับเอาหกร้อยโลซั่นครับ เพิ่นก็สิได้เก็บอวนเก็บอุปกรณ์แล้วนะครับ นี่ครับพอแล้วเอาบ่หลายนะครับคือว่าเพิ่นลากเอาหน่อยเดียวนะครับเอาบ่หลาย โรงงานต้องการแค่นี้นะครับเพิ่นว่า เอาตามที่ออเดอร์โรงงานสั่งนะครับแต่ละมื้อแต่ละป่าแต่ละอย่างนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็มีเล็กๆน้อยๆแค่นี้แหละครับมาฝากพี่ฝากน้องลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งนะครับ วิธีการลากปลา ครับบ่าวบอยว่าเพิ่นจะไปลากอีกบ่อนึงอยู่ว่าท่าน ครับก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม ก็พาพี่ๆน้องๆมาชมบรรยากาศที่ว่าลากปลานะครับเอาปลานะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับของพี่ๆน้องๆนะครับของท่านผู้ชมนะครับ ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม